สวัสดีครับพี่น้องหัวตะเลียวครับ โอ้ยเห็ดซอยจุ มามามาของไผเนี่ยเอ็ดดี้พี่สาวโคราช
ครับผม
หนึ่งกล่องเอาไปลวกก็ได้พระเจ้าพอกินดิบ
ครับ
เอ็ดดี้ไปแล้วพระเอกเต้ครับ
เหรียญท่านหนองคาย
พระเอกเต้นี่ของซอเปม
FC ครับโอ้
มาพี่มาพี่ อันนี้พระเอกเต้ของซอเปมมันสีม่วเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันคำแล้ว
ขอบคุณคร
พัระเอกเล็กอยู่ไหนเห็นไหม
บ เพลงเล็กน่าจะอยู่เต็นท์ครับ
ซอ ซอเปมให้พระเอกเต้กับพระเอกเล็กคนละกล่อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณซอยจูจากพี่เปรมครับ
นะครับ ครับ ไปให้แม่ยายดอนก่อนแม่ยายดอนอยู่เต็นท์พอดีอ้าวแม่ยายดอน พี่สาวโคราช ซอยจุ
ขอบคุณค่ะซอยจุขอบคุณพี่สาวโคราชนะคะ ตลอดเลยตลอดเลยไม่เคยลืม ไม่เคยลืม
เอารถเพิ่มเข้าไปกี่กระตือกัน
ทุกรอบ ทุกรอบนะคะ ทุกรอบตอนไหนมีงานจะได้กินทุกรอบ
ครับ
ขอบคุณนะคะ พี่สาวโคราชขอบคุณขอบคุณที่สุดจ้า
จ้า โอเคครับ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
หัวเตะแล้วหัวตะล่างมือ โอเคครับ เดี๋ยวไปรอแจกให้เพื่อนก่อนมาเลยนะครับว่ามีผู้ใดเนี่ยตามไล่ซื้อนะครับพระเอกเต้ว่าหันของอุ้ยลอตเตอรี่เอามาให้เบิ่งหน่อย
จ้า ตัวไหนคะ
บ่แม่นหมายถึงว่าพี่น้องเบิ่งหน่อย
โอ้ยหลาย
สวัสดีค่ะลูกลอตเตอรี่ยายดอนยังเต็มแผงพี่น้องเบิ่งเอาเด้อไปได้ลูกว่าใดไปเดี๋ยวขออนุญาตยางรอก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ยบางทีล่ะสนับสนุนเด้อเด้อหนังเข้มประแดกตอนพบแหงเขียดแหงบักบกนะครับ มาเต็มท้ายรถเลยพี่น้องเลยนะครับหนังเค็มเป็นมัดปลาแดกตอนปลาน้ำโขงเป็นกระปุกนะครับไปเดี๋ยวไปเลาะหา ตามไล่ซื้อก่อนบัตรเนี่ยฮ่า
จะได้
มามาเอาแซกกี้หนึ่งกล่อง
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่สาวโคราช
ครับ ขอบคุณพี่สาวโคราช
แอดดี้ได้แล้วเมื่อกี้เอา
ได้แล้ว คือวานแล้ว
เอาเอากล้องไหนก็เอารถ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวโคราชเลยให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อไป
ครับ
ครับ
พี่สาวโคราชแอดดี้เซกกี้ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ จะไปลวก
ยังก่อนบอกยังก่อน
อันนั้นแม่อัน
เออเดี๋ยวคุยกันแป๊บหนึ่ง
ลงอันคิดสนะ
เขามาหลังเวทีรับพี่น้องบาดนี้นำหาเจ้าของไล่ซื้อก่อนซอยจุ นักดนตรีสิอยู่เทั้งหันพอตีบางส่งเนาะหลังเวที อาจารย์นักดนตรีเราอยู่ไหน เอาซอยจุมาส่งโอ้ยหัวแต่แล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะเอิ้นประชุมพี่น้อง
จังหน่อยสิประชุม
สักหน่อยว่าสั่นครับผม
ดีครับ ได้เวลาจังหน่อย
นำหานักดนตรีก่อนเอาเนื้อกินไหนเพิ่นก่อน
ดนตรีกัน
ใส่แน่นอนนักดนตรีคอยเนาะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคำแหละน้ำหากันคือเทั้งหันบ่คือจังไดโอ้นี่ไง เออเออโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วจานดำจานดำก็ยันเที่ยวพอดีเลย พี่สาวโคราชฝากซอยจุมาให้คนละกล่อง นี่นะครับพอดีเลยเห็นนางโกโมเกเมียอยู่
ไว้หน่อยมาเนี่ย
เอาคนละกล่อง
ดึงบ่
มือกลองสองคนคนละกล่องอ่ะน้าหมาต่ออีกก่อนเมื่อยเพื่อเสร็จแล้วเพื่อเสร็จรอหาแจกอีกเหงื่อแตกก็เลยเดี๋ยวนี้
จักอยู่เจใดแต่ละคน
เป็นยังวะแต่ละคน
ยังมาบ่ฮอดตั้งหลาย
จานดุนจานต้อมกับว่าท่านเห็น
โดนจนรถ
เออสิฝากโดนไว้กับต้อมมาแล้วฝากของต้อมไว้กับโดนแต่จานคีย์บอร์ดขอไปใส่ไปเลย
ยังบ่ฮอด
พวกนึงเราขึ้นมาอยู่เด้ครับ
เห็นอยู่เด้มากับยายพวง
พวกนึงเราขึ้นมาอยู่
โอเค เดี๋ยวขอน้ำหาก่อน ขอบคุณครับ ของพี่สาวโคราชนะ ขอบคุณครับ ไป ไปต่อเฮ้าอยู่เทิงหันครับตอนนี้ครับ เอาพอดีพอดีโดอ้าวพี่สาวโคราชฝากไว้หนึ่งกล่อง
ครับผมครับขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยนะครับ
ดีโดดีโด ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอยจุนะครับผม
พี่สาวโคราชฝากมาให้หนึ่งกล่องน้องดีโดเอามาแล้วบ่เนี่ยใช้ปลาน่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปอยู่เงี้ยแล้ว
ปลาอยู่งั้นโอเค ไปต่อหาพระเอกเล็กก่อน เจอแล้วพระเอกเล็ก
สวัสดีครับโอ้ยซอยจุ
ของพี่ซอปเปรมซอเปรมซอเปรม
ขอบคุณครับขอบคุณซอฟฟิล์มนะครับ
ซอเปรมนะครับซอยจูจากซอเปรมได้แล้วครับทึ่งเตี้ยทึ่งเล็กได้ครบแล้ว โอเค ไปรอต่อยังผู้ใดแน่บุไปโอ้ยพอดีเลยน้ำหาอยู่ เห็นพอดีครับ อาจารย์มือคีย์บอร์ด
ครับสวัสดีครับ
จากพี่สาวโคราช
ครับพี่สาวก็ได้
ซอยจุหนึ่งกล่อง โอเค
โอ้ขอบคุณอีกครับ
ครับผมเพราะงั้นเอาขึ้นไปเทิงหันนักดนตรีเห็นอาจารย์ดับก็เลยกับอาจารย์ทิวย่างอาจารย์นั่นต้อมอาจารย์ดนน้ำหาอีกก่อน โอเคครับ เอาเสียบเสียบๆอาจารย์เนา
โอเคครับ ครับขอบคุณครับพี่สาวครับขอบคุณครับ
จวด พี่สาวโคราชครับ ขอบคุณครับยางมาทั้งหน้าห้านก่อนพี่น้องนานออกมาหน้าเวที เดี๋ยวไปให้อาจารย์ต้อมกับอาจารย์ดน เอาไปฝากน้ำอาจารย์ดนก็ได้หรอกพอขึ้นไปทั้งห้านบ่เห็นเพิ่นว่าอาจารย์ดำอยู่ทั้งรถมิกว่าสั่นก็เลยยางมาทั้งรถมิกพี่น้องโอ้ยสาดเต็มแล้วสาดเต็มแล้วสาดเต็มแล้วเดินวัดเฮานี่ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์ดน โอ้มาลีอยู่พี่ตัวพี่เอามาพอดีละสิได้ไปอาบน้ำได้เฮ็ดแล้วหัวแต่แล้ว
ขอบคุณครับ
อาจารย์ดนกับอาจารย์ต้อมเด้อ
ครับผมขอบคุณคร
ของพี่สาวโคัราชนะครับ
บ
ซอยจุ
ขอบคุณครับ
นะครับ
มารีเฮ็ดมิกอยู่ครับ
เอาว่ะโอเค เอาอาจารย์ดนกับอาจารย์ต้อมไปคนละกล่องนะครับ จากพี่สาวโคราชไปเลาะต่อเฮ้าบัดนี่โอ้เหงื่อแตกเหรอสิได้อาบน้ำอีกรอบสองว่ามันเป็นสีหนาวห้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี่เทิงเวทีกำลังจัดบอกกิ่งอยู่ครับนี่ไฟอันนี้หลายไฟมันแจ้งหลายเหลือใครเหลือพระเอกตุ้มนะครับเหลือพระเอกตุ้มเหลือเสียออก ต่อโชคนะครับอะเดี๋ยวเหลือพระเอกนํไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ตามไล่ซื้อนะครับพี่สาวโคราชซ้อเปียมนะครับขอบพระคุณหลายๆครับคลิปนี้เฮ็ดคลิปไปเพิ่นเบิ่งครับหน้าเวทีตอนนี้สดๆครับนี่กำลัง <coughs> เรียบเรียงกำลังไล่สคริปต์นะครับแดนเซอร์ก็กำลังจัดบล็อกอีกนะครับ คนก็กำลังมานะครับพี่น้องเพิ่นปูสาธาเต็มนะครับทั้งพุ่นครับ
โอ้ย
แม่มันผู้ใดอาจารย์ซ้อเกษตรอินทรีย์เด็กเจ้าของกัน
ว่ามันผู้ใด
ผู้แต่งเพลงจากมันสมองบึ้งลึกจากหัวใจที่แต่งออกมาลักสิ้นงัวในครัวน้อง
บ่บ่เป็นมันบ่เป็นมันเกี่ยวกับเฮาด้วยมันสมอง
มันสมองมัน
เอาเอาพี่น้อง
ลักสิ้นงัวในครัวน้อง
ฝากฝาก ฝากฝากพี่น้องรักสินง่วนในโคน้องเร็วๆนี้
ครับ ฝากสนับสนุนด้วยพี่น้องเด้อบอกง่ายซะบ่มีเงินไปดนตรีตอนนี้
จจวดแน่นอน
จวดอย่างเดียวเพลงนี้
ครับ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องคนละ
คอย
ยี่สิบยี่สิบห้าบาทก็ได้แล้วดนตรี
คอยท่องได้ค่าปากแล้ว
โอ้ยคือคักคือแน่แท้
มาเลยครับ
บ่ธรรมดานะครับ
นี่นะครับ
ไปลำเพิ่นของเฮา
ผู้แต่งเพลงให้จานลอย ลักสิ้นงัวในครัวน้อง
ครับ
จานซ้อเกษตรอินทรีย์
โอ้ย มางานเขาคักโพด เอาเอาพี่น้อง
โอเคครับอาจารย์
ครับครับ
ครับครับครับอ่า ตอนนี้กำลังตามหาพระเอกต่อโชคไม่ใช่ว่าคุณเห็นพระเอกต่อโชคไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะครับกำลังผมจะไปหาเองนะครับ <laughs> นิดสีวันนี้แดงโอ้ตายแม่มึงไฟหลุด
สวัสดีครับ
เห็นตัวแล้วพี่น้องเห็นตัวแล้ว เว้ยนั่งอยู่น้ำกันกันจะปัญหายากเลยเดี๋ยวนี้อะพี่สาวโคราช
ขอบคุณครับ
พระเอกตุ้มเอาอยู่ว่าออกนี่เนาะ
เอาตัวนี้
น้ำหาตัวยากโลกเว้ย
นี่แม่นี่แม่
นี่แน่เขาได้ไปแย่งเรานี่แม่นี่แม่
ว่า ไปกินก็ไปเต้นี่แม่
อะพระเอกตุ้มได้แล้วพระเอกออก
ขอบคุณครับ
บ่ไปซอยเฮ็ดหยังเลยไล่สดกันคอยอ่านอยู่ผู้เดียว
โอ้ยข่อยข้าเฮ็ดอันนั้นด้วย
ทายหยัง
อะ
ไปทายหยัง
บ่เฮ็ดอันน้ำเขาแม่
อย่ามากี่ตัวเขาเห็นเบิดเขามารายงานแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่าโอเคจากพี่สาวโคราชครับ
ครับ นี่ขอบคุณพี่สาวคนหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณพี่สาวโคราชมาก ๆ เลยนะครับขอให้พี่สาวโคราชเที่ยวให้สนุกนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ โอเคนำหาพระเอกต่อโชคอีกแล้วบัดนี้ยังอีกผู้หนึ่งผู้ใดหนอขอยขึ้นหลงซื้อละบัดไม่อีกผู้หนึ่งอยู่เด้
ตัวโศก
ต่อโชคต่อจุกำลังสิประชุมพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้เพิ่นนี่ก่อนกองหนึ่งเอานำหา เพื่อสิเห็นไหมโชคต่อแม่โอั
คร บ้มาถาประชุมครับ
ย ว่า
จาก
พี่สาวโคราช
มาเป็นตะเมอย
เมื่อยตัวย่างไปแปดสิบแปดรอบแล้ว
ครบไปเนี่ย แจกครบไป
ครบครบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวโคราชครับ
ครบแล้วครบแล้วครับ สุดท้าย
จุอีกแล้วซอยจุซอยจุเหมือนแล้ว
จูอีกแล้ว พระเอกเล็กก็ได้แล้วจากพี่เปียม
ปาด
น้องเชอรี่ก็มาแล้วนะคะนี่
ค่ะ
มาแล้วน้องเชอรี่มาอีกแล้วค่ะ
อ้าวมันดูขาวจัง
กินหรือยังลูก
กินข้าวกับปลาหมึก
กินข้าวก่อน อ่า น้องเชอรี่มาแล้วนะจ๊ะเดชอุดมเพชรลำเพลิน
พี่เล็กทำไมหนูขาวจัง
แม่พี่เล็กทำไมหนูขาวจัง
หนูบอกพี่เล็กเฉยๆ
พี่เล็กทำไมหนูขาวจังวะสันอันนี้คือประ
พี่เล็กก็ขาวเหมือนกัน
คือประชดพี่เล็กว่าพี่รถแล่ใช่ไหมเนี่ย ประชดพี่เล็กว่าพี่เล็กแล่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่เล็กขาวแล้ว
อ๋อ กำลังสิประชุมกันพี่น้องเอ๋ยนะครับ ตอนนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วล่ะแล้วผู้ใหญ่บ้านก็สิมาประชุมครับหลังเวทีครับอ้าวต่อโชคได้แล้ว
ครับ
โอเค น่าจะครบขาดผู้ใดอีกบ่ยางรอจนเมื่อยละเหงื่อแตกเลยเด้อ
คิดเบื้องคัก
บ่มันเหลือกองหนึ่งอยู่ ก็เลยว่าของผู้ใดอีกกองหนึ่งเนาะจะดอก
ของหนูนี่แหละพ่อ
ใช่ไหมหนูกินดิบเหรอซอยจู้น่ะ ไม่กินนะลูกนะไม่กินดิบ เฮ็ดจังไดข่อยขึ้นจือบ่ออกบัดนี้ไปเดี๋ยวขึ้นออกก่อนจังสิหา
คิดเข้ามาว่าออกแล้ว
บ่แม่นอีกคู่หนึงน่ะแม่อีกกล้องหนึงน่ะแม่
เดี๋ยวก็คิดออก
หรือเขา น่าจะเป็นของข่อยน่าจะเป็นของผู้เฮ็ด
ตัดปัญหาเลยบอก
ส่งไม้ไปน้องส่งไม้
ได้ดีเดี๋ยวเห็นมองเปลี่ยนแล้วกูไปลากเอาอยู่
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ เออ มีอีกตัวหนึ่งอยู่
เสื้อน้ำบักประท่านห้างเด้อนะ
ซื้อ ซื้อมาสี่ร้อยสิขายต่อห้าร้อย
โอ้ยไม่ขายถึงเนาะ ว่าลากส่งแล้วกูไปลากส่ง ซื้อขาเดียวได้ปะ
ขาเดียวบ่ เอาขาเดียวสิ มันสิบ่พอตีนสิบ่ดีดย้อน ขามาไหมสองขาจ้ะ
เอาดีดคือประธานห้างนะ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
เอ้าผู้ใดมานำก้นน่ะ เอ้า โอ้หวัสดีค่ะหวัสดีค่ะ โอ้ยเขาว่ามันอันอันนักเอกให้สติที่เรียกอ่ะเดี๋ยวประชุมก่อนพี่น้อง โอเคเนาะน่าจะครบแล้วล่ะนะครับเหลือผู้ใดอีกจังว่ากัน อีกกล้องหนึ่งน้าหมาก่อนนะครับ โอเค ประชุมก่อนครับ วันนี้หลังเวที เดชอุดมครับ